Once upon a time in the land of Crimson, there was a gem who has a dream. However, her voice was never heard. Frustrated by her unfulfilled wish, may the passion burns bright, turning the night sky into a beautiful scarlet night. Just then, the gem heard a mischievous voice calling out to her. What's your name? It's okay. Just believe in yourself and you'll find your own voice. So, what's your name? Rubellite. What's your dream? To roam free and see the world with my own eyes. You know, the path you chose will be full of unpredictable and unknown danger. Yes. Well then, I wish you a safe journey. Thank you.
Ooh, it's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life, always standing right behind you. Beautiful life, 'cause we're standing under the same sky, even Though we are worlds apart. It's beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's beautiful life. Is it forever you and I? It's a beautiful life. I hope you never say goodbye. No, beautiful life. Your tears, your smile, it completes me and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I never felt like this crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading. Even though it's space and time apart, memories of you. It keeps my heart beating. Sorrowful life, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's a beautiful life.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Virtual Liver Rubellite ค่ะ Hello guys, it's Virtual Liver Rubellite and welcome to my debut stream. ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ debut stream ของ Ruby ค่ะ Woo! ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ เริ่มต้นมา เรามีนิทานที่ทุกคนดู แล้วก็มีเพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ นิทานตอนเริ่มต้นนะคะ เป็นเกี่ยวกับชีวิตของรูบี้นั่นเองนะคะ ว่าวันนี้เรามาเจอกันได้ยังไงเนาะ ส่วนเพลงที่รูบี้เลือกมาในวันนี้ก็จะเป็นเพลง Beautiful ของ Crush นะคะ แต่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนาะ ก็สาเหตุที่รูบี้เลือกเพลง Beautiful เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงนี้มันเพราะนะคะ แล้วก็ความหมายค่อนข้างดีนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับวันนี้ก็คือมีซับนะคะ ถ้ารูบี้พูดภาษาไทยจะมีซับเป็นภาษาอังกฤษให้ค่ะ และถ้ารูบี้พูดภาษาอังกฤษจะมีซับเป็นภาษาไทยให้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ Rubellite Profile ค่ะ ชื่อเต็มๆนะคะ ชื่อ Rubellite ค่ะ ชื่อเล่นว่า Ruby ค่ะ Ruby เป็นอัญมณีนะคะ ที่ได้กลายร่างเป็นมนุษย์ ก็อย่างที่เราได้ดูไปในตอนเริ่มต้นเนาะ โอเค แล้วส่วนวันเกิดนะคะ Ruby เองจริงๆก็คือเลือกวันเกิดด้วยตัวเองนั่นแหละ เพราะว่าก็เป็นอัญมณีมาก็ไม่มีวันเกิดใช่ไหม ก็เลยแบบหลับตาแล้วก็เอานิ้วจิ้ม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 ปฏิทินไปก็เอาจิ้มโดนวันไหนก็เอาวันนั้นจิ้มโดนเดือนไหนก็เอาเดือนนั้นนั่นแหละ แล้วเอามาประจบกันก็กลายเป็นสิบหกพฤศจิกายนนะคะ เอาล่ะ แล้วอายุของรูบี้ก็เอาจริงๆรูบี้ไม่รู้ เพราะว่าอ่ะเราจะรู้ได้ยังไง เพราะว่ามันนับตั้งแต่เราเป็นหินเลยหรือเปล่า หรือว่ากลายเป็นคนแล้วมันค่อยนับอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะถ้าถ้านับตั้งแต่ตอนเป็นหินเลยอ่ะ มันก็จะเออเยอะพอสมควรเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ ส่วนภาษาที่รูบี้พูดได้นะคะ ก็จะเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ ที่พูดได้คล่องปื๊ดคล่องปื๊ดคล่องปื๊ดเลยเนาะ ส่วนภาษาเกาหลีก็จริงๆได้นิดนึงนะคะ นิดหน่อยจริงๆเนาะ อาจจะถ้ามีคนพิมพ์คอมเมนต์มาเป็นภาษาเกาหลีก็คืออ่านออกนะคะ แต่ว่าเรื่องแปลนี่อาจจะต้องพึ่ง Google นิดหน่อยนะคะ ต้อง search เว็บไซต์นิดหน่อยเนาะ โอเคค่ะ โปรไฟล์เริ่มต้นรูบี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ เราไปสไลด์ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า ดีไซน์ของ Ruby นะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า Character Design ของ Ruby เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลย นี่คือตัว Ruby เนาะ นี่คือตัว Ruby ทั้งตัวเลยนะคะ ก็จริงๆ Ruby ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกเนาะ ก็มีหมวกเล็กๆใบหนึ่งนะคะ น่ารักน่ารักเนาะ ตาสีเหลืองนะคะ มี choker แล้วชุดเสื้อผ้าก็จะเป็นธีม casual wear เนาะ Color palette ของ Ruby ก็จะเป็นชมพูแดงน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเวอร์ชันชิบิน่ารักน่ารักอยู่ข้างล่างด้วยเนาะ มามานะคะของ Ruby ก็คือคุณ I'm Nice นั่นเองค่ะ แล้วคนที่ปั้นโมเดลก็คือพี่ Rainy Wins นะคะ ขอบคุณทั้งสองคนมากจริงๆนะคะ ที่ทำให้ Ruby มีตัวตนขึ้นมาในวันนี้ได้ แล้วก็มาเจอกับทุกคนเลย ขอบคุณจริงๆค่ะ โอเคค่ะ โอเค เรามารู้จัก Ruby เพิ่มเติมดีกว่าค่ะ ในช่วง Rubellite Info เนาะ ก็มาดูสิ่งที่ Ruby ชอบกับสิ่งที่ Ruby ไม่ชอบกันนะคะ ก็เริ่มสิ่งจากสิ่งที่ Ruby ชอบก่อนเลยเนาะ สิ่งที่ Ruby ชอบนะคะ ก็มีอย่างแรกนะคะ คือวาดรูปค่ะ วาดรูปเนี่ยจริงๆ Ruby เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองอะวาดรูปเป็น <laughs> จากการที่ลองแบบวาดเล่นๆดูในในแท็บเล็ตเนาะนะคะ ก็แบบ อ้าว วาดรูปได้นี่หว่า ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบทำมาตั้งแต่วันนั้นเลยเนาะ ส่วนร้องเพลงนะคะ ร้องเพลง Ruby ชอบร้องเพลงมาก คือเรียนร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วก็ชอบร้องเพลงมาตลอดเลย ก็ถ้ามีโอกาสในอนาคตเนาะ อาจจะโพสต์ cover มากขึ้นกว่านี้นะคะ แล้วก็ Ruby ชอบ YouTube มาชอบดู YouTube นะคะ ดูนู่นดูนั่นดูนี่ใน YouTube เนาะ และอีกอย่างหนึ่งที่ Ruby ชอบทำก็คือชอบเลียนแบบเสียงเนาะ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาเล่นเกมอะไรเงี้ย เวลาตัวละครมันพูดเนาะ ชอบพูดเลียนแบบ ต่อเลย แบบตัวละครพูดอะไรมาแล้วก็เลียนแบบทันทีอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ Ruby ชอบแอนิเมะเหมือนกัน แอนิเมะที่ Ruby ชอบแบบทั้งชีวิตแบบ my ultimate favorite of all time all time favorite anime นะคะ ก็จะมี Bleach Reborn แล้วก็ Fairy Tail ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ติด Demon Slayer มากๆ หลังจากที่ภาคใหม่ออกมาแล้วนะคะ ก็ติดเอาเป็นเอาตายเลย Demon Slayer นี่ แล้วก็อีกแอนิเมะหนึ่งที่ชอบนะคะ ก็คือ Morality นะคะ Morality เองก็เป็นแอนิเมะที่ Ruby ชอบเหมือนกัน เพราะว่า วิลเลียมหล่อมาก <laughs> วิลเลียมหล่อจริงๆ <laughs> ถ้าใครดูทุกคนจะรู้ แล้วก็ดนตรีนะคะ music นะคะ ที่ Ruby ชอบ Ruby ชอบเพลงเกาหลีนะคะ แล้วก็เพลงป๊อป วงที่ Ruby ชอบที่สุดเลยตอนนี้ที่ติดตามน้องๆมาเลยก็คือวง Treasure นะคะ ตั้งแต่เดบิวต์เลย ตามมาตั้งแต่เดบิวต์จนถึงตอนนี้นะคะ ก็ชอบน้องๆ Treasure มากๆเลยนะคะ เมนไม่มีนะคะ ชอบหมดเลยทั้ง สิบสอง คนเท่ากันเนาะ ส่วนเกมที่ Ruby ชอบเล่นนะคะ ก็จะมี Genshin กับ Identity V นะที่ชอบ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะหนักไปทาง Genshin นิดนึง เพราะว่าตอนนี้ติด Genshin ยอมรับว่าติด Genshin นะคะ ส่วน Iden ก็เล่นมาประมาณสักสองปีแล้วค่ะ ก็จะมีแวะกลับไปบ้าง แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ ก็มี Home Sweet Home บ้างนะคะ แล้วก็มี Dead by เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รูบี้ชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าทุกคนเห็นสังเกตข้างล่างเนาะ รูบี้นะคะชอบ บี แอล ค่ะ บี แอล ในฐานะนี้ก็คืออย่างทุกคนนะ Boys Love ค่ะ ก็จริงๆรูบี้อะไม่ชอบอ่าน บี แอล นะ เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ feel อะชอบดูมากกว่า ชอบดูเป็นแอนิเมะเนาะ ไม่ มันไม่น่ามีแอนิเมะเรื่องไหนที่รูบี้ยังไม่เคยดูอะ ถ้าแบบเป็น บี แอล น่าจะดูหมดแล้ว ล่า เรื่องล่าสุดที่ดูก็คือ Heaven Official Blessing นะคะ บน Netflix เนาะ น่ารักมาก น่ารักนะคะ ส่วนสิ่งที่รูบี้ไม่ชอบหรอ เอาจริงๆรูบี้คิดนานมากเลยนะ สิ่งที่เราไม่ชอบอะ คิดนานมาก แต่ก็ยัง loading อยู่ ถึงตอนนี้ก็ยังโหลดอยู่ โหลดยังไม่เสร็จเลย โหลดมาหลายวันแล้วเนี่ย ก็ยังโหลดไม่เสร็จ <laughs> เพราะว่าไม่รู้ว่า ไม่รู้จริงๆว่าไม่ชอบอะไรนะคะ ก็นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นเนาะที่สิ่งที่รูบี้ชอบนะคะ มาถึงช่วง Rubellite Plan เนาะ ก็ plan ที่รูบี้มีไว้ในอนาคตเนาะว่าอยากทำอะไรในช่องของรูบี้บ้างนะคะ ก็ในเรื่องของคอนเทนต์เนาะ อย่างที่เราพูดไปเมื่อสไลด์ที่แล้วเนาะว่าตอนนี้ติดเกนชิน เพราะฉะนั้นเราจะเล่นเกนชินเป็นเกมหลักในช่องเราเลยนะคะ <laughs> เราจะเล่นเกนชินเป็นเกมหลักเนาะ แล้วก็ไม่แน่นะคะ เราอาจจะกลับไปลง rank ไอเดนเนาะ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่รูบี้ก็ลง rank ไอเดนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลง rank เซอร์ฮันอันนี้ยังไม่แน่ใจเนาะ ก็ต้องกลับไปลองเล่นดูก่อนว่าตอนนี้เกมเป็นยังไงแล้วไม่ได้เล่นนานมาก แต่ติดตามติดตามอยู่นะ ตามเกมอยู่เนาะ แล้วก็อาจจะมีลองเล่นเกมยิงปืนบ้าง ถ้ารูบี้เล่นได้จริงๆขอไปขอลองก่อน อ๋อ ขอลองไปฝึกจริงๆก่อน เพราะว่ายิงไม่เคยโดนเลย แล้วสิ่งที่รูบี้อยากทำอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น stream ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากจะฟังเป็นภาษาอังกฤษเนาะ อาจจะมีถ้าใครอยากจะรู้เรื่องภาษาอังกฤษเลยก็ถามรูบี้ได้เนาะ ก็เป็น stream ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็อาจจะมี stream พูดคุยคุยกันนะคะ free chat อะไรอย่างนี้มาคุยกันเนาะว่าเออเป็นยังไงบ้าง มี คิว แอนด์ เอ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนสนใจ ถ้าทุกคนสนใจ อาจจะมี stream วาดรูปกับร้องเพลง คาราโอเกะ stream นะคะ ให้ทุกคนดู ถ้าทุกคนสนใจนะคะ แต่รูบี้จริงๆรูบี้อยากทำมากเลย เพราะว่ารู้สึกสอง stream นี้จะเป็น stream ที่ชิลๆที่แวะกันเข้ามาดูได้ตลอดเวลาเนาะ วาดรูปก็เลือกวาดเอาเลยว่าอยากวาดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คาราโอเกะก็แทนที่จะร้องเพลงอยู่คนเดียว ร้องให้ตัวเองฟัง อ่ะ ร้องให้คนอื่นฟังบ้างก็ได้ ถูกไหม เอ้ย สัก stream คาราโอเกะสิบเพลงต่อหนึ่ง stream อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเนาะ หนึ่งทีสิบเพลงอะไรอย่างงี้ก็ชั่วโมงหนึ่งทีอะไรอย่างงี้นะคะ ก็นี่เป็น plan คร่าวๆนะคะ ว่าอยากทำอะไรบ้างในคอนเทนต์ช่วงนี้นะคะ stream จะมีอะไรบ้างนะคะ เป็น plan schedule ของ stream อาทิตย์นี้นะคะ <laughs> ใช่ทุกคน เราจะเล่นเกนชินกันเกือบทุกวันเลย <laughs> ตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงตั้งแต่วันอาทิตย์เลยนะ เราจะเริ่มมาแล้วเราก็จะเล่น Genshin Impact มีแค่วันสองวันที่เราไม่เล่นเกนชินนะคะ ที่เหลือเราจะเล่นเกนชินหมดเลยเนาะทำไมกันเหรอ ก็เพราะติดยังไงล่ะ แล้วก็นะคะ แล้วก็ทุกวันอาทิตย์นะคะ Ruby จะโพสต์วิดีโอลง YouTube ทุกวันค่ะ เป็นคลิปวิดีโอลง YouTube ทุกวันนะคะ เป็นช็อตไฮไลท์จากไลฟ์เนาะว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีวิดีโอลงทุกวันอาทิตย์เลยนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีลงนะคะ เป็นคลิปกาชาโคโคมีนะคะ ที่ตัดไว้แล้วและดองไว้ยังไม่ได้ลงนะคะ ก็จะลงให้ดูกาคลิปกาชากาชาโคโคมีพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็วันศุกร์นะคะ จะเป็นวันที่รูบี้จะ stream เป็นภาษาอังกฤษตลอดเวลาค่ะ เป็นเป็น English stream ไปเลยนะคะ So on Friday, I have dedicated this day to be an English stream day. So I will speak English throughout the whole stream. So for any of you who are English speakers out there or wanted to listen to stream in English, you can come and join me on Fridays because that day is all yours, guys. So don't forget, English speakers people, come join me on Friday and we can have a little chat. ค่ะ ก็วันที่ สิบสาม นะคะ เราจะมี คิว แอนด์ เอ หรือเป็น free chat กันคือทุกคนสามารถแวะมาได้แล้วก็มาคุยกับ Ruby ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ โอเค แล้วก็ข้างบนนะคะเป็นโซเชียลของ Ruby นั่นเองเนาะ YouTube นะคะ ซึ่งก็คือ Rubellite Channel แล้วก็ TWITTER นะคะ at Rubellite VTuber เนาะ Hashtag ของ Ruby นะคะ ถ้าเป็น fan art ค่ะ เป็น Ruby Hashtag Ruby Art ถ้าเป็น Live ก็จะเป็น Hashtag Ruby Live ค่ะ แล้วก็ในอนาคตนะคะ เราอาจจะมีเกมอื่นเนาะ อาจจะมีเกมอื่นแทรกๆเข้ามาที่เราเล่นได้อะไรอย่างนี้นะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ stream กันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน debut stream ของ Ruby สนุกกันไหมเอ่ย Ruby แน่นอน Ruby รู้สึก Ruby สนุกมากที่ได้เจอกับทุกคนในวันนี้เลยนะคะ แล้วก็ Ruby อยากจะขอขอบคุณคนดูทุกคนนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาดู Ruby ในวันนี้นะคะ Ruby รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะไปกดติดตาม TWITTER ของ Ruby ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Rubellite Channel ด้วยค่ะ แล้วเราจะเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ในการสุ่มกาชาของโคโคมิ แล้วก็ไลฟ์ Genshin Impact พรุ่งนี้ตอนทุ่มหนึ่งค่ะ เวลาไทยนะคะ So guys, we are approaching the end of the debut stream today. How was it? For me, I certainly have fun, and I hope you guys have too. And I really want to sincerely thank you guys for coming and joining my debut stream today. I feel so honored to have you guys here. And don't forget to go and follow my Twitter at Rubellite VTuber. And don't forget to like and subscribe for at Rubellite channel here on YouTube. And I will see you guys tomorrow with my Kokomi video for tomorrow. And I will go live at seven p m Thai time, nine p m J S T. And I will go live tomorrow, and I'll see you guys there. Have a nice day, guys. Bye bye. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ